สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ดอกจานพาเลาะ วันนี้จะพาท่านมาเที่ยวงานเจดีย์ สมุทรปราการ หรือว่างานเจดีย์ปากน้ำนั่นเองครับ งานเจดีย์ปากน้ำสมุทรปราการปีนี้ ก็จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เหมือนเดิมครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลา ถึงวันที่ สอง พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด รวมทั้งหมด สิบสอง วันเต็มๆกันเลยทีเดียว มาเดินหาซื้อของใช้ของกินปลาเป้าปลาโป่ง นั่งรถบัมชมบ้านผีสิง <laughs> มีหมดครับ งานวัด และงานกาชาด จังหวัดสมุทรปราการไปในตัวเลยครับ มีแผงขายร้านค้า ชื่อดังมาเปิดร้านเปิดบูธมากมายครับ งานนี้ขากินเตรียมท้องมาเลยครับ รับรองท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ร้านดังๆเงินล้านทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นไก่ทอด ไมโลเครื่องดื่ม จัดหน้าร้านสวยๆทั้งนั้นเลยครับ แต่ละอย่างแต่ละชิ้นเนี่ย คน นางยืนรอก็มีครับ เข้าแถวรอคิวกันซื้อนะครับ กาละแมแม่สุนันท์ครับ กินติดฟันดีนักแล เชิญอุดหนุนได้นะครับ งานเจดีย์ปากน้ำปีนี้เดินทางสะดวกสบายแล้ว มีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเพิ่มเข้ามาครับ มาท่านทาง ถ้าท่านมาจากทางลาดพร้าว ก็มาต่อรถ บี ที เอส ที่สถานีสำโรงครับ มาจากในเมืองก็ บี ที เอส แหละครับ วิ่งผ่านตลอดเมืองครับ จนถึงเคหะบางปูเลยครับ เดินทางสบายสบาย สำหรับเมืองปากน้ำ เรามาเดินชมบรรยากาศ ไปเรื่อยๆครับ ให้ภาพบรรยาย เพราะคนบรรยายก็เริ่มเจ็บคอแล้ว
เอาครับดูที่บัตรเบอร์ตามพร้อมครับ ขอเป็นที่มา พร้อมกันนะพร้อมกันนะเอา จบมาจบมา หมายเลขตัวแรกครับหรือว่าจับกันให้มาเป็นหมายเลขสิบครับหนึ่งกับศูนย์ หมายเลขสิบเบอร์สิบมีและวางกันล่ะมีก็วางกันล่ะเบอร์สิบนะครับเอาจับขึ้นมา ไปกันได้ต่อครับหมายเลขตัวต่อไปครับ สิบเอ็ดครับหนึ่งกับหนึ่ง ตามกันมาติดๆเลยนะเบอร์สิบแล้วก็เบอร์สิบเอ็ด
ใส่แล้วมันเป็นลูกเริ่มเลย
ออกกันไปสองเลขกันล่ะสองเลขกันล่ะหมายเลขสิบแล้วก็หมายเลขสิบเอ็ด จับจบกันได้ต่อครับเป็นหมายเลข
ร้อยเปอร์เซ็นต์เริ่มต้นแค่เจ็ดสิบเก้าบาท เริ่มที่ตรงนี้
ราคา สามร้อยห้าสิบบาท สี่ร้อยห้าสิบบาท วันนี้เราขายเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ต้องจ่ายแพงค่ะ เป็นสินค้า กระเป๋าแฟชั่นจากโรงงานโดยตรง จำหน่ายขายถูกนะคะ ต่ำสุด สี่สิบเก้า บาท เก้าสิบเก้า บาท สูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ชอบไปไหนส่งมาเลยนะคะ เดี๋ยวใส่ถุงให้ค่ะ พนักงานช่วยดูหน้าร้านด้วยนะคะ คุณพี่ไม่ต้องลังเลนะคะ
สอง
ใน TikTok มีนะครับลูกค้าลองสวมดูลองใส่ดูนะครับเจ็ดสิบเก้าบาทผ้าคอตตอนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ของดีราคาถูกเท่านี้ครับ
เบอร์สองเบอร์สองเอาแล้วเอาแล้วลุงเอาแล้วจะเอาก็ตัวมา หมายสี่ไปกันให้ต่อครับ ตรงนะ ตรงนะ ตอนนี้เขาลุ้นกันละ หมายเลขตัวต่อไปครับจับจกขึ้นมา ลุ้นกับหลักเดียวตัวเดียวเหมือนเดิม ใครรอกันบ้างไหมหลักเดียวตัวเดียวครับ เบอร์ สามครับ หมายเลขสามก็คือ กันวิสาไอหนึ่ง เบอร์สามเบอร์สาม อยู่กันแล้วอยู่แล้วไม่อยู่แล้วอยู่แล้วเอาเราเลือก
อ่ะถือเองนะหล่นโดน
เดี๋ยวจุง
ซื้อนาโนแนะนำให้เอาถุงละร้อยนะครับนาโนรุ่นหนา
ตัวนี้ครับตัวนี้
ตัวนี้ดีกว่าเยอะครับ ตัวนี้ดีกว่าเยอะ
ดีสุดในผ้าเช็ดตัวแล้ว
ดีสุดแล้วมาดู ไม่มีตัวไหนที่ดีกว่าตัวนี้แล้ว ไปตามโรงแรม
แวะก่อนได้นะจ๊ะน้ำลำไยแกะสดแก้วละยี่สิบบาทด้านนี้เลยจ้า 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 แวะก่อนได้นะจ๊ะ
เจ็ดเก้า
มากินเคบับเปล่า
ตกหมดสิบ
แต่ว่าคราวนี้พี่ฝนเห็นตรงที่มันมีแปะ
สามสิบห้าบาทสามถุงร้อยเดียว ข้าวโพดคั่วจินตนา ถุง
น้ำไหมครับพี่หวานเย็นชื่นใจจากมะนาวส้มมะพร้าวลำไยลิ้นจี่เก๊กฮวยครับทานแล้วทานมาชิมกันได้ครับ น้ำไหมครับพี่หวานเย็นชื่นใจจากมะนาวส้มมะพร้าวลำไยลิ้นจี่เก๊กฮวยครับทานไปทานมาชิมกันได้ครับ นะครับนะตอนนี้ขนมปลาสังขยาจริงๆเลยนะครับเนาะ ขนมปลาสังขยานี่ปอนด์พุทธไอปอนด์เท่าไหร่เนี่ย สิบบาทเหรอ โอ้นี่เครื่องขนมปังสังขยาสองปอนด์ตบด้วยน้ำอ้อยอีกหนึ่งแก้วนะครับเนาะสี่สิบบาทนี่กินอิ่มถึงเช้าเลยสบายใจนะครับเนาะอิ่มเสร็จแล้วก็ไปเที่ยวงานนมัสการข้ามฝั่งไปปากน้ำนะครับเนาะไปเที่ยวงานกาชาดฝั่งนู้น นะครับเนาะเรียนเชิญเลยนะครับเนาะเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านนะครับมาร่วมด้วยช่วยกัน จะมาต่อ แบงค์เติมบุญกันนะครับเนาะเออ นะครับน้องสาวนะครับนะมาต่อแบงค์กันสักใบหนึ่งลูกเร็วนะเออมาร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยมาแล้วหนึ่งหนุ่มกับหนึ่งสาวนะครับนะต่อไว้อีกหนึ่งใบ นะครับนะมาร่วมกันอนุโมทนาสาธุกันนะครับเนาะตอนนี้คุณครูก็เริ่มแหมบอกดีใจแล้วเริ่มมาแล้วนะครับตามแบงค์ตามสายของเรานะครับเนาะ
ใครที่ยัง ยัง กันวิ่งกันอยู่
นะครับนะมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับอ่าขอบใจมากลูกอ่า
ก็ระวังจะพลาดโอกาส
ครับครับมาทุกปีเลยปีหน้าอย่าลืมนะเออเรามาเจอกันใหม่
เพราะว่าโอกาสดีๆมันมีน้อย
อ่าให้ความ
เขากำหนดไว้ให้เพียงสิบสองวัน
นะครับนะอาต่อไป
สิบสองคืนเท่านั้น
คุณครูหมายเลขหนึ่ง ที่สวยมาเลย
แหมดี เมื่อกี้ว่างเลยเดินไปหุงข้าว ไปหุงข้าวมาที่ร้าน ข้าวราดแกงปักใต้ เออกินแล้วเสียงดีดี เพราะมันเผ็ดดี อาจารย์ใครหิวก็แวะเลยนะครับเนาะ ร้านข้าวราดแกงปักใต้ขนมจีน โอ้เยอะแยะมากมาย แล้วแต่ชอบเลยกับข้าว ร้านปักใต้ ของแท้จากของแท้ อยู่ตรงนี้เลย แล้วก็นูน อิ่มท้องราคาถูก ร้านก๋วยเตี๋ยว หมูน้ำตก ขนมจีนน้ำยาน้ำ น้ำยากะทิน้ำยาป่า ร้านเพชรทอง เออนั่งเลยไปหน่อย แล้วก็ล่นเข้ามานิดหนึ่ง ของฝากจากฝั่งพระสมุทรเจดีย์ ข้าวหลามแม่เรียบ แล้วก็นี่จ้า ขนมเบื้อง ลอยฟ้า เอาไปสนับสนุนกัน เพราะว่าเจอกันเป็นประจำทุกปี ก็ถือว่าสนับสนุน
คนนั้นด้านหน้าครับพี่สาวพี่ชายดูหน่อยสาวสวยบริการ พระเจดีย์เชิญตรงมาได้เลยครับประมาณนั้นก็เกิดเตาไอร่วมสนุกนะครับรอบใหม่ครับ ห้าสิบบาทของพี่ได้ครับสองคนสองบาทสิบไปครับคืนที่สามครับคืนนี้ครับ วันนี้พี่ชายพี่สาวด้านหน้าไว้ก่อนได้ครับทานแล้วจะทานเลยครับ เอาแค่สาวสวยครับกลุ่มเจ็ดสาวครับว่าไงครับเจ็ดสาวครับ สบาย วันรับนี้สมาชิกครับปีประกาศขึ้นมาให้เดี๋ยวรอคอยสมาชิกเพิ่มเติมรอบนี้ ไม่มีไปเลยครับ ด้านหน้าครับเข้ามารับดูบัตรสาวสวยประเกิดเต้าไอครับรถสะดวกแวะแวะก่อนได้ครับ การสบายไป
เอามาเลยครับมาแล้วซื้อบัตรเข้าเลยนะครับมีโอกาสร่วมสนุกสนานกับบรรยากาศบ้านผีสิงกันในรอบนี้นะคะ แวะดูแวะชมก่อนได้นะครับวัยรุ่นมาเลยครับ
ความไรความขึ้นไม่ได้ ข้างเทิงข้างเทิงเออเอาข้างเทิง เออ ข้างเทิงหรือข้างบน ไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย วันนี้เพื่อนสมาชิกน้อยนะถูกวันนี้ลงเหลงเลย ครับ ไปครับ Let's go.
ระหว่างคนกับ เปลี่ยนทำบุญกัน สมุนไพรสดแห้ง เออ นะให้พี่น้องได้ไปสนับสนุนกัน
เจดีย์หก
สมุนไพรพื้นบ้าน
เริ่ม
อย่างพริกขี้หนูพริกชี้ฟ้า
หก
หอมกระเทียม ไปดูได้นะครับ นี่ผมไปดูมาแล้วมาตูม มาตูมเชื่อม ผมชอบเอามาบีบใส่น้ำชา ชุ่มชุ่มคอ ประตูเชื่อม เราไปดูกันแล้วกันอย่าไปสนับสนุนกัน นะครับ ผักปลอดสารพิษเขาบอกอย่างนั้น วักเอ่ยฟักทอง ไปดูเลยไปดู ทำกับข้าวได้ เออ เราพี่น้องปิด ไหว้พระปิดทองเสร็จแล้วยังไม่หมดศรัทธา ก็ไปร่วมบุญกับคณะสงฆ์วัดพระสมุทรเจดีย์ ถวายสังฆทาน หรือว่าจะไปสะเดาะเคราะห์สะเดาะโศก เข้าร่วมพิธีนพเคราะห์ สวดตามกำลังวันเกิดของแต่ละคน ก็เชิญเลยนะครับ เชิญเลยจ้า คณะสงฆ์ของวัดพระสมุทรเจ ทำหน้าที่ต้อนรับญาติโยมอยู่ทางด้าน ทิศตะวันตกของพระวิหาร เดินดูกันแล้วก่อน มีบุญตรงไหนก็แวะเลย จ้า ก็ผมก็ทำหน้าที่ตรงนี้ สิบสองวันสิบสองคืนนะพี่น้อง ขบวนส่งพระเมตตาหาพระอินทร์กันไปตลอดงาน นะครับน้อง รับใช้พ่อแม่พี่น้อง เป็นประจำอยู่แล้ว โดยเฉพาะตรงนี้ถ้ามากจะน้อย ก็ใส่ตู้ รับบริจาคไปเลยจ้า เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของเราไม่รับเงิน ไม่หยิบ ไม่หยิบเงิน กลัวอาบัติติดมือ พี่น้องทำบุญก็ใส่ตู้กันเลยตามอัธยาศัย
เขาบอกว่าบุญนั้นทำได้ทีละน้อย ทำบ่อยๆมากได้ถ้าหลายครั้ง ดังตัวปวกตัวน้อยค่อยทำรัง มันก็ยังทำปวกใหญ่ให้คิดดู เปรียบเสมือนฝนที่ตกมาจากฟากฟ้า มากระทบหลังคายังไหลเต็มถังที่ตั้งอยู่ บุญก็เหมือนกันละพี่น้อง เขาทำอยู่เสมอไปมากได้เอง พระท่านบอกว่า ในโลกนี้ถ้าไร้ซึ่งแสงพระอาทิตย์ จะมืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็น คนไม่ฟังธรรมะ มักลำเพ็ญ มักมองไม่เห็นดีชั่วที่ตัวทำ นั่นแหละครับบริการตัวเองเลยจ้า ปัจจัยใส่ตู้แล้ว หยิบให้ตัวเองเลยดอกไม้ธูปเทียน เจ้าหน้าที่ของเรามีหน้าที่จัดระเบียบให้สวยงาม เฉยๆพี่น้องก็บริหารจัดการกันเอาเองอย่าง
มีเวลาคืนนี้คืนที่สามแล้วเหลือเก้าคืนนะ ใครก็ มาทำบุญกันก่อนนะ ทำบุญกันก่อน โยมจาร่าพาหลานมาสองคน เดี๋ยวให้
หลังจากนั่งเรือข้ามไปไหว้ องค์พระสมุทรเจดีย์ แล้วเราก็นั่งเรือกลับมา ฝั่งปากน้ำสมุทรปราการเหมือนเดิมครับ ทุกๆปี บรรยากาศก็คึกคักแบบนี้แหละครับ ค่าเรือโดยสารก็แปดบาท คนละแปดบาทครับ ขึ้นมาฝั่งนี้ก็จะมีการแสดงพื้นบ้าน งานเจดีย์นะครับ มีเวทีอยู่ใกล้ๆท่าเรือตรงนี้ มีดนตรีทุกคืนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามดอกจานพาเลาะ ไว้พบกันใหม่งานเจดีย์ปีหน้าครับ สวัสดีครับ